สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมมาถึงแล้วผมก็ต้องตกใจนะ เพราะมีรถพี่เสือมาจอดก่อนรถผมนะ รถพี่เสือประกันชั้นหนึ่งไปทำมาหรือยัง ที่โดนไปชนมานะ อู้ ตรงที่ชนมายังไม่ได้ทำนะ FC เสียดายประกันชั้นหนึ่ง โอ้โห รถพี่เสือนะพี่น้อง ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเราไปดูครับ ทำไมเขาถึงมาเช้าจังเลยนะครับ มีป้าไทยบ้านนะฮะ แล้วก็แม่ออฟนะฮะ โอ้โห นอนบ่หลับบ่นอ
จ้า
ฮะ
นอนบ่หลับเลย
นอนบ่หลับเลย
<laughs>
โอ้ สิไปไสล่ะบัดนี้
นอนนี่ไปตลาด
เอานอนนี่บ่ เอานึกว่าไปนอนบ้านพักบ้านอะไร
นอนนี่ลุงจิมไม่มีอู้
เอาเมื่อคืนนอนนี้นะ FC ทุกท่าน โอ้สมพอเพิ่นตื่นเช้าพี่น้อง เพิ่นก็สิไปตลาดต่อนะครับ แม่ออฟนอนนี่นะพี่น้อง ไอเราก็นึกว่าเขาตื่นเช้า เขามาเช้ากว่าเราทำลายสถิติได้ยังไง เราไม่ยอม ที่ไหนได้เขานอนนี่นะ FC ทุกท่าน โอ้โห แสดงว่าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านที่แบบรองรับแขกใช่ไหม คือเขาอาจจะแบบไม่มีที่นอนก็ให้นอนได้อะไรประมาณนี้นะ แต่ก็ไม่ได้ว่าทุกคนนะ FC ทุกท่านนะ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านของตาชาญนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะนอนจะอะไรเขาก็คงจะต้องมีการขออนุญาตเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แม่ออฟพ่อนิ่มท่านก็เป็นเครือญาติกัน ท่านอยู่ที่กกอกเขาก็จะเป็นเครือญาติกันทั้งหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ นะ ก็นอนได้นะฮะ เป็นเครือญาติกันเนาะ ก็คงจะขออนุญาตอะไรกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งกระจิตกระปิดกระปอยนะ FC อู้ไม่อยากจะเชื่อ